review กางเกงวิ่งที่เหมาะกับสาวอวบ ก็มีเพื่อนๆทักเข้ามาถามกันเยอะนะคะ ว่าเวลาแบบสาวอวบอย่างเราใส่กางเกงวิ่งแล้วมีปัญหาอะไรบ้าง แบบว่าสาวอวบขาก็จะเบียดใช่ไหมทุกคนมันก็จะมีการแบบเสียดสีเกิดขึ้นนะคะเดี๋ยวเราก็จะมา review กางเกงวิ่งทั้งหมดที่ทรายมีให้ดูกันก็หลักๆนะคะที่ทรายมีนะคะ ก็จะแบ่งเป็นประมาณสามประเภทนะคะ ก็จะเป็นขาสั้น เป็นรัดกล้ามกระชับกล้ามเนื้อนะคะ แล้วก็เป็นขายาวเลยนะคะ ที่ที่มีเยอะที่สุดก็จะเป็นขาสั้นเนาะขาสั้นเนี่ยมันก็จะมีหลายทรง หลักๆเลยมันก็จะมีซับแบบสองแบบนะคะ เป็นซับที่เป็นแบบกางเกงในกับซับที่เป็นกระชับกล้ามเนื้อยาวลงมาหน่อยนึงเดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูนะคะ ก็คือถ้าเป็นซับกางเกงในก็จะเป็นทรงประมาณนี้แล้วข้างในอ่ะเขาก็จะเป็นซับที่มีเป็นทรงกางเกงในอยู่ข้างในอย่างนี้นะคะ อันเนี้ยก็จะเป็น อีกทรงที่ทรายใส่บ่อย แต่ถ้าใส่รุ่นพวกเนี้ยทรายจะต้องทาพวกกันเสียดสีตรงขาไปหน่อยหนึ่งนะคะ มันเพื่อกันการเสียดสีด้วยความที่เขาไม่มีขามันสั้นอะเออมันก็เลยไม่มีอะไรมากันขาเรานะคะ ตัวนี้ถ้าจะใส่ก็คือจะเหมาะกับ race ที่แบบระยะสั้นนิดนึง สิบกิโลอะไรอย่างเงี้ยอ๋ออีก trick หนึ่งที่ทรายรู้สึกเลยก็คือการเลือกไซส์ให้เหมาะนะคะ เพราะว่าอย่างถ้าเราอย่างทรายอะแรกๆที่ซื้อกางเกงวิ่งเลยอะทรายเลือกเอวเป็นหลักใช่ไหมทุกคน พอเอวเราพอดีแต่ว่าสะโพกเราอะมันแอบตึงนิดนึงอะมันจะทำให้กางเกงอะมันรั้งเป้าทุกคนเวลาวิ่งแล้วมันก็จะแอบแบบไม่สวยแล้วก็จะต้องคอยดึง เพราะมันจะรั้งขึ้นมาเวลาวิ่งเราจะต้องแบบมันเกิดการไม่ถนัดเกิดขึ้นอะเพราะจะต้องคอยดึงนะคะ อืม เลือกไซส์สำคัญใช่ว่าหลักๆน่าจะต้องเลือกสะโพกเป็นหลักก็อีกรูปแบบหนึ่งของกางเกงขาสั้นก็คือการกางเกงที่มีซับอยู่ข้างในที่เป็นขายาวออกมาแบบนี้ทุกคน อันนี้ก็คือจะกันเสียดสีได้ดีเลยนะคะ แล้วก็ใครที่แบบไม่ชอบความแบบว่าสั้นไม่ชอบความโป๊อะเอออันเนี้ยก็แบบ safe ดีนะคะ แล้วก็ส่วนมากกางเกงที่มีซับอย่างเงี้ยเขาก็จะมีกระเป๋าอยู่ตรงเนี้ยให้ด้วย เราก็สามารถพกโทรศัพท์พกเจลขณะวิ่งได้นะคะ มันก็มีหลายความยาวให้เราเลือกนะคะ ทุกคนอย่างแบบพวกที่แบบเป็นนักวิ่งแบบ elite อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบใส่แบบสั้นมากๆเพื่อแบบ ความเบาของเนื้อผ้าด้วยนะคะ อย่างตัวเนี้ยทรายก็ใส่เป็นไปลง half แรกเลยแล้วทรายรู้สึกว่า พอเราได้ลองกางเกงตัวอื่นเรารู้สึกว่าแบบเออมันมีกางเกงที่เหมาะกับการวิ่ง half มากกว่าอันเนี้ยแต่ว่าน่าจะเหมาะกับการแบบวิ่งแบบทำความเร็วสิบโลอะไรอย่างเงี้ยคือได้ตัวนี้ก็คือตัวแรกที่ทรายใส่ไปลง half แล้วรู้สึกว่าเอวมันพอดีทุกคนแต่ว่าสะโพกมันรั้งนิดนึงมันก็เลยจะแบบรั้งเป้าหน่อยนะคะสั้นอะบางตัวที่แบบว่าดีๆหน่อยเขาก็จะมีกระเป๋าให้รอบรอบเอวแบบนี้เลยทุกคนเห็นปะมันก็คือสามารถใส่โทรศัพท์ตรงแบบช่องด้านหน้าตรงนี้ได้ หรือจะใส่ตรงซิปด้านหลังแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็คือมันก็จะมีหลายแบบให้เราเลือกนะคะ บางตัวก็คือไม่มีช่องใส่อะไรเลยเนาะอย่างสองตัวเนี้ยทรายก็ชอบใส่เพราะว่ามีกระเป๋ารอบเอวนะคะ สามารถใส่ของได้เยอะ อันนี้ทรายก็ใส่ไป trail มาเหมือนกัน ตัวนี้นะคะ มันก็จะเป็นผ้าที่มีความเป็นผ้าร่มมาทุกคนแล้วมันไม่ยืดหยุ่นเลย เออทรายเคยใส่ไปวิ่งงานสิบกิโลมาแล้วรู้สึกว่าด้วยความที่ผ้ามันไม่ยืดทุกคนมันวิ่งแอบไม่ถนัดแล้วก็คือมันต้องคอยดึงตลอดเพราะมันจะ ล่นขึ้นตลอดเลยอะเอออันเนี้ยทรายก็รู้สึกว่ามันอาจจะแบบเหมาะกับ training มากกว่าแต่กล้ามเนื้อนะคะ ก็จะเป็นขาสั้นก่อนทรายก็มีอยู่ประมาณนี้ โอเค ทรายว่าตัวเรื่องรัดกล้ามเนื้อทรายว่ามันตอบโจทย์มากๆกับสาวอวบนะ ที่รู้สึกว่าขามันเบียดมันการเสียดสีได้ดีเลยแหละสำหรับทรายทรายว่านะคะ เนี่ยมันก็จะมีหลายความสั้นให้เลือก อย่างนี้ก็จะแบบสามนิ้วห้านิ้วอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็อย่างกางเกงพวกกระชับกล้ามเนื้อพวกนี้เขาจะมีกระเป๋าข้างมาให้เราเลยทุกคนเวลาวิ่งอ่ะมันสามารถใส่ของได้ง่ายแต่อย่างทรายอ่ะต้องพกโทรศัพท์วิ่งตลอดเพราะเก็บคลิปใช่ไหมมันก็จะแบบสะดวกมากๆกับการที่มีกระเป๋าข้างแบบนี้นะคะ อย่างตัวนี้ก็คือมีสองข้างเลยนะคะ แล้วก็มีกระเป๋าหน้าด้วยแบบ พกลิปพกเจลอะไรอย่างเงี้ยก็คือพกได้เลยนะคะอันนี้ก็มีกระเป๋าเหมือนกันพูม่านะคะตัวนี้ใส่ก็ชอบใส่ แล้วก็อย่างตัวนี้มันเป็นกางเกง training แต่ใส่ก็เอามาใส่วิ่งนะคะ ถามว่าใส่ได้ไหมใส่ได้ทุกคนแต่ว่ามันก็จะไม่มีกระเป๋า ไม่มีช่องให้ใส่อะไรเลยนะคะอืมอย่างตัวนี้มันดีตรงที่ว่าขอบมันเป็นแบบ ไร้ขอบอะทุกคนมันก็จะใส่แล้วสบายไม่ค่อยมีการเสียดสีเท่าไหร่อืมตรงเอวก็คือแบบจะแบบไม่มีขอบเลยแบบนี้ นี้เพิ่งได้มาใหม่แต่ว่ายังไม่ได้ลองวิ่งนะคะ แต่ตัวนี้คือแบบสั้นแบบสั้นเลยทุกคนแล้วก็มีช่องใส่ของแค่แบบข้างหลังนิดเดียว อันนี้คิดว่ามันเป็นรุ่นแบบ elite เขาใส่กันนะมันจะสั้นมากๆ แล้วก็ ทรายรู้สึกว่าขอบขาเนี่ยเขาทำมาแปลกกว่าตัวอื่นก็คือเขาจะมีซิลิโคนมาที่ขอบขาอย่างนี้เลยค่ะทุกคนเออมันก็จะแบบกันม้วนกันแบบเลิกขึ้นเวลาเราวิ่งนะคะ ก็จะไม่ต้องดึงเดี๋ยวถ้าใส่วิ่งจริงๆแล้วเดี๋ยวจะมา review อีกทีหนึ่งตัวนี้นะสุดท้ายนะคะก็จะเป็นกางเกงรัดกล้ามเนื้อขายาวนะคะ ซึ่งทรายรู้สึกว่ามันมันใส่แล้วมันสบายมากๆเลยนะเวลาวิ่งอ่ะคือเราไม่ต้องมาคอยพะวงดึงขากางเกง แถมยังช่วยกันแดดได้ด้วยอย่างตัวนี้ทรายมีสองตัวเลยนะทุกคนของ Asics นะคะ มันก็จะเป็นแบบกางเกงขายาวรัดกล้ามเนื้อที่มีกระเป๋าสองข้างแบบเนี้ยเออมันตอบโจทย์มากเลยนะเวลามีกระเป๋าสองข้างแบบเนี้ยเวลาใส่ไปวิ่งแล้วแบบชอบพกขนมหมาไปด้วยใช่ไหมก็จะแบบใส่ไปจนตุงเลยนะคะ ขายาว คือการเสียดสีกันแดดได้ดีอืมใส่ก็มีสองสามตัว อันนี้ก็จะเป็นของ ซี ดับเบิลยู เอ็กซ์ นะคะ อันนี้ก็คือจะแบบเน้นแบบกระชับกล้ามเนื้อแบบแน่นๆเลยทุกคนอืม ตัวที่ทรายมีแล้วทรายรู้สึกว่ามันแปลกนะคะ ก็คือเป็น bodysuit นะคะ มันก็จะเป็นกางเกงแบบรัดกล้ามเนื้อเนี่ยแหละ แต่ว่ามันจะเป็นเต็มตัวเลยทุกคน อันนี้คือใส่แล้วคือมันจะค่อนข้าง functional เพราะว่าเขามีทั้งกระเป๋าข้างแล้วก็กระเป๋าหลังที่แบบหลายช่องมากๆอ่ะให้เราใส่เนี่ยก็คือสามารถใส่ของได้เลย แต่เวลาใส่เราก็ต้องมี sport bra ตัวหนึ่งนะ เอาไว้แบบกระชับนะคะ นี่ประมาณนี้ นี่ก็เป็นกางเกงวิ่งทั้งหมดที่ทรายมีค่ะ อย่างหนึ่งเลยที่ทรายรู้สึกว่าเป็นตัวช่วยได้นะคะ ก็คือเจลทากันเสียดสีหรือบาล์มทากันเสียดสีนะคะ ใครที่เป็นสาวอวบเหมือนทรายก็คือจะมีปัญหาแบบว่าบางทีขาเบียดแล้วก็แสบขาใช่ไหม หรือบางทีใส่ sport bra แล้วมันบาดนะคะ ก็คือทาตัวเนี้ยไปนะคะ ตามรอยแบบที่มันจะเสียดสีต่างๆขาหนีบอะไรอย่างเงี้ย คือทาได้หมดเลย มันก็จะช่วยลดการเสียดสีไปได้เยอะเลย แล้วซึ่งตอนเนี้ยมันมีหลายยี่ห้อมากๆที่ออกมานะคะ เพราะว่าแบบงานวิ่งมันบูมมากๆนะคะ ก็ลองไปซื้อมาใช้กันได้ ไว้รอบหน้ามีอะไรใหม่ๆก็จะมา review ให้เพื่อนๆดูกันอีกนะคะ